ตรงที่รู้สึกตัวขึ้นมาเป็นธรรมชาตินะ ไม่ได้จงใจ จะทำมันโน้นจะทำมันนี้ อินทรีย์ทั้งห้าต้องเสมอกัน ศรัทธา ก็จำเป็น ในเบื้องต้นก็ต้องมีศรัทธาก่อน ศรัทธา มีความเชื่อ ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะพาเราออกจากทุกข์ได้จริงๆถ้าเราไม่ศรัทธาตรงนี้ ก็ไม่ปฏิบัติ วิริยะ ก็ถ้าเรามีศรัทธาก็จะเกิดความเพียรขึ้นมา มีความเพียรก็พยายามมีสติไป รู้สึกกายรู้สึกใจไป กำลังของสมาธิมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น มีสติ ว่องไวจิตเคลื่อนปุ๊บรู้ปั๊บอะไรเงี้ย สมาธิมันก็เกิด จิตมันตั้งมั่นแล้ว สติระลึกรู้อะไรนะ ปัญญามันจะเห็น สิ่งที่สติไประลึกรู้ทั้งหมดนะ ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ นี่เวลาเราภาวนานะบางทีกำลังของพละห้าอินทรีย์ห้าพละห้ามันไม่สมดุล ในตำราจะบอกว่าสติ ยิ่งมากยิ่งดี ถ้าสติที่ถูกต้องยิ่งมากยิ่งดี สมาธิที่ถูกต้องยิ่งมากก็ยิ่งดี วิริยะอะไรเนี่ยถ้าถูกต้องก็ดีทั้งนั้นแหละ นี่บางทีมันไม่สมดุลกัน เจริญปัญญามากไป ที่จริงคือคิดมากไป เจริญมากไปจะปัญญามากนะ ใจก็ฟุ้งซ่าน ทำความสงบมากนะใจก็เสื่องซึมไป เราค่อยๆสังเกตเนาะ เวลาเราภาวนาไป พละห้าตัวไหน อ่อนไป ตัวไหนแรงไป ค่อยๆดูค่อยๆสังเกต ใจมันจะค่อยๆปรับสมดุล ตรงที่มันสมดุลจริงๆมันจะหยุดความปรุงแต่ง อย่างศรัทธามากนะก็งมงาย ศรัทธาล้ำไปปัญญาตามไม่ทันงมงายเชื่ออะไรงมงาย ก็ใช้ไม่ได้ มีปัญญาเดินปัญญามากนะไม่มีศรัทธาเลย เซลล์จัดเชื่อแต่ตัวเอง ก็ใช้ไม่ได้ ก็แพ้กิเลสอีก มีความเพียรมากไป ใจก็ฟุ้งซ่าน ทำสมาธิมากไปก็ย่อหย่อนขี้เกียจ ตัวที่จะช่วยเราปรับสมดุลได้ดีที่สุดคือตัวสตินี่เอง ในศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาสติอยู่กลาง เป็นนัมเบอร์3ใน5ตัวเนี่ย เป็นตัวคอยสอดส่อง ศรัทธาล้ำไปก็งมงาย เชื่ออะไรงมงายเชื่ออะไรนอก คำสอนของพระพุทธเจ้า เกินเรื่องกรรมอะไรเงี้ย ก็งมงาย อย่างนั้นไม่เรียกว่าศรัทธาที่แท้จริงเรียกว่างมงาย ค่อยสังเกตตัวเองไปนะมันรู้สึกงมงายก็ ใช้เหตุใช้ผลให้เยอะขึ้น เอาปัญญามาช่วยนะปัญญาในการพิจารณา โยนิโสมนสิการนะพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล อย่างบางช่วงนะ เห็นแต่ละวัดแต่ละที่ทำวัตถุมงคลออกมา บอกมีวัตถุมงคลรุ่นนี้เรารวยอะไรอย่างเงี้ย รวยโคตรรวยรวยมหาเศรษฐีอะไรนะ เอากิเลสของคนมาล่อคนอยากรวยส่วนใหญ่ ถ้าเรามีสติมีปัญญาจริงเราจะรู้เลยมันรวยไม่ได้หรอก ไปจุดธูปเท่านั้นเท่านี้ดอกนะหวังว่าจะรวยมันรวยไม่ได้หรอกมันโง่ มันไม่มีเหตุผลอยากรวยก็ต้องรู้จักทำมาหากินรู้จักเก็บออมรู้จักใช้ นะเท่าที่สมควร ที่สำคัญรู้จักเลือกคบคนที่ดีๆคนที่ชักพาเราเสียหายอะไรก็อย่าไปคบมัน ต้องมีเหตุมีผลอย่างนี้นะถึงจะเป็นชาวพุทธศรัทธางมงายใช้ไม่ได้ ก็เอาโยนิโสมนสิการนะเอา ตัวปัญญาตัวอะไรเนี่ย มากระนาบ ศรัทธางมงาย ให้มันลดลง บางทีเดินปัญญามากนะ ใจมัน เซลล์จัดคิดไอ้นั่นก็รู้ไอ้นี่ก็รู้เซลล์จัดขึ้นมา ก็ต้องอาศัยศรัทธามาช่วย พระพุทธเจ้านี่สอนเราให้กิเลสหนาอย่างนี้ ภาวนาเราต้องลดละกิเลสไม่ใช่ภาวนาแล้วกูแน่กูหนึ่งกูเก่งอะไรเงี้ย เจริญปัญญามากนะโลกนี้ว่างเปล่าอะไรก็ว่างเปล่าอะไรเงี้ยปัญญาล้ำไปทั้งสิ้นนะ อาศัยนะ องค์ธรรมห้าตัวนี้นะค่อยๆพัฒนาขึ้น ตัวไหนมากไปก็ไม่ใช่ไปลดมันลง แต่ไปเพิ่มตัวอื่นให้ขึ้นมาให้สมดุล ยังมีความเพียร มากมายอะไรเงี้ย รู้สึกความเพียรล้ำไปแล้วไปลดความเพียรลงอันนั้นไม่ใช่ ขยันภาวนาพิจารณาโน้นนี้เจริญปัญญามากนะมีความเพียรมาก มันล้ำสมาธิไป เราดูออกว่าโอ้ตอนนี้ ภาวนาขยันมากไปแล้วนะ จนดูมันฟุ้งซ่านไปหมดเลย แล้วกลับมาทำความสงบ นี่ให้มันสมดุลกัน นี่พอสงบนะใจสบายมีความสุข เริ่มขี้เกียจ เจริญปัญญาแล้วไม่อยากเจริญปัญญา วิริยะย่อหย่อนลง ก็ตุ้นตัวเองขยันดูหน่อย อย่าเอาแต่สงบนิ่งเฉยโง่ๆอยู่งั้น เนี่ยใช้ความสังเกตเอา อะไรมากไปอะไรน้อยไป ตัวไหนที่มันมากมันก็ดีอยู่แล้วละ เราก็เพิ่มไม่ตัวที่น้อยๆให้ขึ้นมาให้สมดุลกัน มีสติเป็นตัวสอดส่องตัวเอง ตอนนี้ศรัทธาล้ำหน้าไปแล้วตอนนี้วิริยะ มากไปแล้วทำให้ฟุ้งซ่าน ตอนนี้สมาธิมากไปแล้วติดในความสุขความสงบอะไรเงี้ย ตอนนี้เจริญปัญญาเยอะเกินไปแล้วจนฟุ้งซ่าน ปัญญาเจริญมากก็ฟุ้งซ่านนะ แล้วบางทีก็ทำให้เซลล์จัดนึกว่ากูรู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เชื่อใครทั้งสิ้น เชื่อแต่ตัวเอง ขาดศรัทธาแล้ว สังเกตตัวเองไปเรื่อยๆนะแค่ไหนพอดี พัฒนาเป็นลำดับลำดับไป อดทน ใช้ความสังเกตเอา ฆราวาสจุดอ่อน มากๆเลยนะคือสมาธิไม่พอเนี่ยเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือปฏิบัติไม่สม่ำเสมอ ทำบ้างไม่ทำบ้าง บางทีก็ผลัด เอาไว้นะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวขอทำอันนี้ก่อน อย่างตั้งใจว่าทุกวันเราจะภาวนาทำในรูปแบบ วันละชั่วโมงอะไร เดี๋ยวตอนนี้กำลังมันดูซีรีส์ยังไม่จบเดี๋ยวขอก่อน เดี๋ยวดูหนังจบแล้วจะมาภาวนาอะไร ดูหนังจบก็หมดแรงแล้ว ไม่ได้เรื่องหรอก ใจไม่เด็ดเดี่ยวพอ ต้องอดทนจริงๆนะ เส้นทางเนี้ย ไม่ใช่เส้นทางที่คนขี้เกียจคนท้อแท้ คนอ่อนแอจะเดินได้ วัดใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆเลย อย่างโยมทุกวันทำในรูปแบบให้ได้ สมาธิมันจะได้เพิ่มขึ้น คอยรู้เท่าทันทำกรรมฐานแล้วคอยรู้เท่าทันจิตตนเองนะจิตเคลื่อนแล้วรู้เคลื่อนแล้วรู้ไป สมาธิมันจะเพิ่มขึ้น เราก็ต้องเตือนตัวเองทุกวันทุกวัน เราใกล้ความตายเข้าไปทุกทีแล้ว เมื่อก่อนตอนเราเด็กๆเราก็ไม่รู้จัก ความตายเป็นไงไม่รู้จัก เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรเห็นมันตาย ค่อยๆเรียนรู้ โตขึ้นมาก็เห็นผู้ใหญ่ตายอะไร โตขึ้นมาเรื่อยๆนะเห็นเด็กๆก็ตายได้ เนี่ยเตือนตัวเองไปเรื่อยๆนะความตายมาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่าขี้เกียจ อย่าผลัดเวลาโน้นค่อยทำวันนี้ค่อยทำ